ที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับ ว่ากันต่อจากคลิปที่ สิบหก เลยนะครับ ที่ผมทำการอธิบาย หลักการนะครับ ในการใช้จอยสติ๊กเนี่ยมาทำการควบคุมตัวหุ่นยนต์นะครับ ตอนนี้ผมเขียนโค้ดเสร็จแล้วนะครับ อันที่จริงอ่ะผมอัปโหลดโค้ดนะครับ ลงไปที่ตัวหุ่นยนต์เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ผมสามารถที่จะใช้จอยสติ๊กนะครับ ควบคุมตัวหุ่นยนต์ได้นะครับครับ เคลื่อนที่ไปด้านหน้านะครับ ถอยหลังนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวขวานะครับ แล้วก็หมุน หมุนขวานะครับ หมุนขวาเป็นแบบนี้แล้วก็หมุนซ้ายนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็สามารถเคลื่อนที่ตาม speed แรงน้ำหนักนิ้วตามที่เราโยกเลยครับ ถ้าโยกน้อยๆเนี่ย speed ก็จะน้อยนะครับ โยกขึ้นไปมากๆ ก็จะเป็นการเพิ่ม speed ของตัวหุ่นยนต์ของเรานะครับนะครับ ถ้าท่านมีตัวรถนะครับ ท่านก็สามารถที่จะวางกับพื้นนะครับ แล้วก็ดูพฤติกรรมของเขาได้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ โอเค มาอธิบายเรื่องโค้ดกันก่อนดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวผมทิ้งโค้ดไว้ด้านล่างของคลิปด้วยนะครับ ทุกท่านก็สามารถที่จะเอาไปพัฒนาต่อได้นะครับ สาม หกขานี้นะครับ ผมอธิบายไปในทุกคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือการกำหนด ขานะครับให้ enable A enable B ขา in หนึ่ง in สอง in สาม in สี่ นะครับ อยู่ที่ขา หก เจ็ด ห้า แปด เก้า สิบ ดังนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเก็บค่า speed ของรถนะครับ ในที่นี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ระหว่าง ศูนย์ จนถึง สี่พันเก้าสิบห้า เพราะว่าผมทำการเปิด Analog Write Resolution ตรงนี้ นะครับผม เพราะนั้นค่า Pulse Width Modulation เนี่ยของผมก็จะวิ่งตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง สี่พันเก้าสิบห้า นะครับ โดยที่ล้อซ้ายผมเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า Motor Speed L ล้อขวาผมเก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า Motor Speed R เป็นแบบนี้ นะครับ ส่วนตัว joystick นะครับที่ต่อเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูตัววงจรนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ผมก็ประกาศนะครับขา เอ ศูนย์ นะครับ ต่อที่ขา X ผมให้ชื่อว่า Joy X นะครับ เป็นแบบนี้ครับ เอ ศูนย์ เส้นสีเขียวนะครับ Joy Y นะครับ ต่อเข้าที่ขา เอ หนึ่ง นะครับ ผมก็ตั้งชื่อให้เขาชื่อว่า Joy Y ครับ คือเส้นสีเหลืองนี้ นะครับ ส่วน Joy B นะครับ คือการกดปุ่มนะครับ คือขา B ตัวนี้นะครับ ผมต่อเข้าที่ขา สี่ นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะเขียนที่ขา สี่ แบบนี้นะครับ เอ ศูนย์ เอ หนึ่ง ขา สี่ แบบนี้นะครับ ตัว บี แอล บี อาร์ ตรงนี้นะครับ ผมกล่าวไว้แล้วนะครับ ในคลิปต้นๆนะครับ ในคลิปถ้าผมจำไม่ผิดคือคลิปที่ สิบสาม นะครับ ตอนที่ สิบสาม นะครับ ก็คือเป็นตัวชดเชยการเบี้ยวของการเคลื่อนที่ของล้อนะครับ ในลักษณะที่ที่เราปรับจูน การเคลื่อนที่เป็นแบบเส้นตรงก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ ก็คือการทำ พิดนั่นเองครับ คือ พี ไอ ดี นะครับ โอเคนะครับ ส่วน ทั้ง สาม ตัวนี้นะครับ จะใช้เก็บค่าที่รับ มาจากตัวจอย อนาล็อกตัวนี้นะครับผม ที่ขา X นะครับ ที่ขา เอ ศูนย์ นะครับ ผมทำการ เอาค่าตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง หนึ่งศูนย์สองสาม นะครับ มาเก็บไว้ในตัวแปร joy pos x ตัวนี้ นะครับ ส่วนแกน y นะครับ คือเส้นสีเหลืองตัวนี้ที่ขา เอ หนึ่ง นะครับ ผมจะเอามาเก็บไว้ในตัวแปร joy pos y ตัวนี้นะครับ ส่วนการกดปุ่มนะครับ สถานะแค่ ศูนย์ กับ หนึ่ง นะครับ ผมประกาศตัวแปรที่ชื่อว่า boolean นะครับ นะครับ ชื่อว่า joy button นะครับ เป็นชนิด boolean นะครับ โทษทีนะครับนะครับ ก็เก็บค่า ศูนย์ กับ หนึ่ง เอาไว้แบบนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็ในส่วนของ Setup นะครับ ผมก็ประกาศขา Input และ Output ตามนี้เลยครับ ตัวนี้ก็จะเหมือนเดิมของทุกๆคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็คือกำหนดให้ขา Enable A นะครับ Enable B แล้วก็ in หนึ่ง in สอง in สาม in สี่ เนี่ยเป็น Output นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะทำการประกาศ ขา Input เพิ่มอีก สาม ขานะครับ ก็คือขา เอ ศูนย์ นะครับ เอ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ขา สี่ นะครับ ที่ผมตั้งชื่อเล่นไว้ด้านบนตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอ ศูนย์ ก็คือ joy x เอ หนึ่ง ก็คือ joy y joy b ก็คือขา สี่ นะครับ ผมก็ประกาศให้เป็น input แบบนี้ นะครับ แล้วผมกำหนดให้status เบื้องต้นของรถนะครับ เป็นศูนย์ทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ enable A จนไล่ไปเรื่อยๆ จนถึง enable B นะครับ ทั้ง หก ขานะครับ ก็ให้เป็น low หมดเลยนะครับ ตัวนี้ผม ทำการประกาศ resolution ของ pulse width modulation นะครับ เปลี่ยนจาก ศูนย์ จนถึง สองร้อยห้าสิบห้า นะครับ เป็น ศูนย์ จนถึง สี่พันเก้าร้อยห้า เป็นแบบนี้นะครับ และอย่างที่บอกนะครับ ผมทำการอ่านค่า analog read จากขา เอ หนึ่ง นะครับ เอามาเก็บไว้ในตัวแปร joy pos y นะครับทำการอ่านค่า analog read จากขา เอ ศูนย์ นะครับ มาเก็บไว้ในตัวแปร joy pos x นะครับ และ ทำการอ่านค่าจากขา สี่ นะครับ ขา สี่ คือ joy b นะครับ เอามาเก็บไว้ใน joy button แบบนี้นะครับ ในกรณีแรก อ่า นี่กรณีแรกผมทำชีตไว้ละ เป็นแบบนี้ ในการเคลื่อนที่ไปด้านบนนะครับ เวลาที่เราโยกสวิตช์ขึ้นไปด้านบนนะครับ ค่า joy pos y ตัวนี้นะครับ ถ้ามีค่ามากกว่า ห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คือพ้นย่านอันตรายขึ้นมาแล้วนะครับ คือพ้นย่าน ย่านที่ผมตั้งชื่อไว้ว่าย่านต้องห้ามนะครับนะครับ พ้นขึ้นมาแล้วนะครับ ผมรู้ทันทีเลยว่า user เนี่ยต้องการให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ไปด้านหน้า เพราะฉะนั้นผมจะทำการนี่เลยนะครับ ผมทำการนี้ปรับโหมดขานะครับ ไอ เอ็น ต่างๆนะครับ ให้อยู่ในโหมดเดินหน้านะครับ ก็คือ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ ตามนี้ครับ อันนี้เลยนะครับ ผมก็ปรับให้เป็น หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ ตามนี้ กรณีที่สองนะครับ ในส่วนที่สองทำไงครับ เอาค่าที่ได้จากจอยสติ๊กนะครับ คือค่า joy pos y ตัวนี้นะครับ มาทำการ map ให้อยู่ในช่วง ศูนย์ ถึง สี่ศูนย์เก้าห้า นะครับ ก็ตามนี้เลย joy pos y นะครับ มาทำการ map นะครับ ตั้งแต่ ห้าร้อยหกสิบ สี่ จนถึง หนึ่งพันยี่สิบสาม ถูกไหมครับ ตรงนี้นะครับ มา map ให้เป็นเส้นสีแดงตัวนี้ก็คือ ศูนย์ ถึง สี่ศูนย์เก้าห้า ตัวนี้ เอามาเก็บในส่วนของ motor speed ด้านซ้ายคือมอเตอร์ L นะครับ เป็นแบบนี้ครับ ส่วนมอเตอร์ขวาทำเหมือนกันครับ ก็คือรับค่าจากแกน Y มานะครับ มาทำการ map ให้อยู่ในช่วงระหว่าง ศูนย์ จนถึง สี่ศูนย์เก้าห้า แล้วก็เอามาใส่ใน motor speed R เสร็จแล้วนะครับ ก็เอาค่าที่ได้เนี่ยไปไดมอเตอร์นะครับ คือพอเงื่อนไขเป็นจริงถูกไหมครับ โยกขึ้นไปเนี่ยเป็นจริงปุ๊บเนี่ย พอเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมาทำงานล่างสุดเลยนะครับ คือหลุดจาก loop ทุก loop นะครับ มาทำการขับตรงนี้นะครับ ก็คือเอา motor speed ทั้งซ้ายและขวาออกที่ขา enable A และ enable B ตามนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ผมก็จะใช้ป้องกันความเสียหายของมอเตอร์นะครับนะครับ ในกรณีที่ pulse width modulation นะครับ มีค่าน้อยเกินไปนะครับ ตัวนี้ครับ ตอนนี้เราก็อย่างการทดลองที่ สิบสาม เราก็จะรู้ว่ามันอยู่ที่ สองพันห้าสิบ นะครับ การทดลองในคลิปที่ สิบสาม นะครับ ลองย้อนกลับไปดูนะครับ คือคือ สองพันห้าสิบ ผมก็เขียนดักเอาไว้ตรงนี้นะครับ อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับ เราก็ค่อยขับออกที่มอเตอร์เป็นแบบนี้ อันนี้คือในกรณีที่เคลื่อนที่ไปด้านหน้านะครับ เรามาดูในกรณีที่เคลื่อนที่ไปด้านหลังบ้างนะครับ นี่ต้องเปิดตัวนี้นะครับ ในกรณีที่ผมโยกจอยสติ๊กมาด้านหลังนะครับผมขอย่อย่อตัวนี้ให้เล็กลงนะครับ อันนี้เดินหน้านะครับ เราอธิบายไปแล้วนะครับ ต่อมาดูถอยหลังบ้างครับ ในกรณีที่ตัวแปร joy pos y ตัวนี้นะครับ มีค่าต่ำกว่า สี่ร้อยหกสิบ นะครับ ลงมาเรื่อยๆ ถูกไหมครับ เรารู้ทันทีเลยว่า user ต้องการให้รถมันถอยหลังนะครับ เพราะนั้นสิ่งที่เราจะทำอันดับแรกเลยครับ ตาม block diagram นี้เลยครับ ปรับโหมดนะครับ ให้หุ่นยนต์อยู่ในสถานะที่ถอยหลังนะครับ ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น low high low high แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาทำการกลับค่านะครับ สี่ร้อยหกสิบ ไปยังศูนย์นะครับ ให้เป็น ศูนย์ ถึง สี่ร้อยหกสิบ ด้วยสูตรนี้ครับ เพราะนั้นก็จะเป็นตัวนี้ กลับค่าให้เรียบร้อยนะครับ พอกลับค่าเสร็จแล้วเนี่ย เราถึงจะเอาค่า ศูนย์ จนถึง สี่ร้อยหกสิบ เนี่ย ไป map เป็น ศูนย์ ถึง สี่ศูนย์เก้าห้า ได้ เสร็จแล้วก็เอามาเก็บใน motor speed ซ้ายและ motor speed ขวาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะหลุด loop มาทำการสั่งมอเตอร์ขับออกที่ล้อซ้ายและล้อขวาตามนี้ ซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับ เราก็จะทำการดักค่าเอาไว้ด้วยนะครับ ไม่ให้มอเตอร์เกิดความเสียหายเกิดขึ้นในกรณีที่ค่า pulse width modulation ต่ำกว่า สองพันห้าสิบ นะครับ แล้วค่อยขับออกตรงนี้นะครับ เป็นแบบนี้อ่ะมาดูในกรณีที่เลี้ยวขวาบ้างนะครับ เลี้ยวขวาสถานะ ถ้านอกจากนั้นนะครับของแกน y ครับก็ให้มอเตอร์หยุดนะครับ สั่งมอเตอร์หยุดแบบนี้ else นะครับก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็คือต่อมานะครับต่อมานะครับ เรามาดูในกรณีที่ เลี้ยวซ้ายก่อนละกันเลี้ยวซ้ายก่อนเลี้ยวซ้ายตัวนี้นี่เลยนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับอันนี้นะครับ ตามที่ผมอธิบายในคลิปที่แล้วแล้วนะครับ ก็คือว่าเราจะทำการเช็คสถานะนะครับ ว่าจอยสติ๊กเนี่ยมีการลดค่า ลงมาต่ำกว่า สี่ร้อยหกสิบ แล้วหรือยังครับ คือพ้นย่านอันตรายแล้วหรือยังครับ เสร็จแล้วนะครับก็เช็คด้วยนะครับว่าปุ่มมีการกดหรือเปล่าครับ ถ้าไม่มีการกดเนี่ยคือการเลี้ยวซ้าย แต่ถ้ามีการกดเนี่ยคือการหมุนซ้ายถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้า ไม่มีกด การกดสวิตช์ก็หมายถึงการเลี้ยวซ้ายนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ทำอะไรนะครับทำการกลับ ค่านะครับจาก สี่ร้อยหกสิบ ไปยังศูนย์นะครับ ให้เป็นศูนย์ถึง สี่ร้อยหกสิบ แทนนะครับ ด้วยสูตรนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาทำการ map ค่าดังกล่าวนะครับ นะครับ เข้าไปในจอย pos x ใหม่ครับ แล้วก็สั่งมอเตอร์ทางด้านขวาหมุนนะครับ สังเกตว่าค่าจอย pos x นะครับ ผมจะเอามาบวกกับ motor speed เห็นไหมครับ แต่ถ้า ล้อซ้ายนะครับ ล้อซ้ายคือล้อที่ผมต้องการให้เขาหยุดนะครับ ผมจะเอาค่าที่ทำการกลับมาเรียบร้อยนะครับทำการ map เรียบร้อยตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง สี่พันเก้าสิบห้า เนี่ย เอามาลบนะครับที่ motor speed แบบนี้ครับ ก็คือต้องการให้เขาหยุดนั่นเองนะครับ ล้อขวาให้เพิ่ม ล้อซ้ายให้ลบนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ในกรณีที่ motor speed นะครับ ผมก็เขียนดักเอาไว้อีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับ ว่าถ้าเกิดต่ำกว่าศูนย์คือค่าติดลบนะครับ ก็ให้ปัดเป็นศูนย์นะครับ ในกรณีล้อซ้ายนะครับ คือลบไปเรื่อยๆเนี่ย เกิดว่า motor speed เนี่ยเกิดจับพลัดจับผลูเนี่ยมันเป็นค่าติดลบนะครับ ผมก็จะให้เป็นศูนย์นะครับ เป็นแบบนี้ มอเตอร์ขวาเหมือนกันครับ ถ้าผมเพิ่มค่าขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ ค่ามันเกิดมากกว่า สี่พันเก้าสิบห้า เป็น สี่พันเก้าสิบหก สี่พันเก้าสิบเจ็ด สี่พันเก้าสิบแปด เนี่ย ผมก็จะให้ speed อั้นไว้ที่ สี่พันเก้าสิบห้า เป็นแบบนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะหลุด loop ออกมาเหมือนเดิมเลยครับ มาเช็คนะครับ ค่า pulse width modulation ว่ามีค่าที่ต่ำกว่า สองพันห้าสิบ หรือเปล่า แล้วก็สั่ง drive motor อันนี้ในกรณีที่เลี้ยวซ้ายนะครับ กรณีในกรณีที่เลี้ยวขวานะครับ กรณีกรณีที่เลี้ยวขวาลิ้นพันกันนะครับ เลี้ยวขวาจะเป็นแบบนี้ครับ ก็ทำการเช็ค ค่าในจอยสติ๊กก่อนครับ ว่ามากกว่า ห้าร้อยหกสิบสี่ หรือเปล่านะครับ แล้วก็ ค่าปุ่มนะครับ มีการกดหรือเปล่า ถ้าไม่มีการกดก็มาทำฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ก็ทำการ map ค่านะครับ ห้าร้อยหกสิบสี่ ไป หนึ่งพันยี่สิบสาม นะครับ ให้เป็นค่า ศูนย์ จนถึง สี่พันเก้าสิบห้า แบบนี้นะครับ ในกรณีที่เลี้ยวขวานะครับ ก็คือเพิ่ม speed ที่ล้อซ้ายนะครับ ก็คือเอาค่าไปบวกที่ speed ที่ล้อซ้ายครับ แล้วก็เอาค่าดังกล่าวเนี่ยเอามาลบที่ล้อขวา ก็คือต้องการให้เขาหยุดนะครับ มันก็จะทำการเลี้ยวขวาแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็ทำเหมือนกับการเลี้ยวซ้ายเลยนะครับ ก็คือทำการดักที่ล้อซ้ายนะครับ ถ้าเราทำการเพิ่ม speed ที่ล้อซ้ายมากจนเกินไปเนี่ย ในกรณีที่มันเกิน สี่พันเก้าสิบห้า ไปเนี่ย เราก็จะทำอั้นไว้ที่ สี่พันเก้าสิบห้า นะครับ แล้วในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเราลด speed ที่ล้อขวาลดไปเรื่อยๆ เกิดค่าติดลบนะครับ ลบมากกว่าศูนย์นะเราก็อั้นไว้ที่ศูนย์นะครับ ก็คือให้ค่ามีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ เสร็จแล้วก็เอามาขับมอเตอร์แบบนี้นะครับ ในกรณีที่หมุนขวาก่อนแล้วกันนะครับ คือมีการกดสวิตช์แล้วก็โยกสวิตช์มาทางด้านขวานะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คืออะไรนะครับ อ่าให้ดูนะครับ หมุนขวาก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือให้ทำการเช็คจอยสติ๊กนะครับ ว่ามีการเลื่อนมาทางด้านขวาจริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็เช็คด้วยนะครับว่ามีการกดปุ่มหรือเปล่านะครับนะครับ เสร็จแล้วนะถ้าจะทำการหมุนมาด้านขวาครับ ค่า status ขา i in หนึ่ง จนถึง in สี่ เนี่ย เราจะให้เป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง แบบนี้ ก็เป็นตามนี้เลยนะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตามนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ทำการ map ค่านะครับ จากค่าที่ได้ตรงนี้นะครับ ให้มีค่าอยู่ในระหว่าง ศูนย์ จนถึง สี่พันเก้าสิบห้า ครับ คือให้ ห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง หนึ่งพันยี่สิบสาม เนี่ย เป็น ศูนย์ ถึง สี่พันเก้าสิบห้า นะครับ ก็คือใช้คำสั่งนี้ เสร็จแล้วนะครับ ก็เอาค่าที่ได้ตรงนี้นะครับ ที่เราทำการ map แล้วนะครับ ไปใส่ motor speed ซ้ายและ motor speed ขวา เป็นแบบนี้ครับ แล้วก็ทำการดักไว้ด้วยครับ ในกรณีที่ค่ามันเกิดเลยค่า สี่พันเก้าสิบห้า นะครับ ก็ให้อั้นไว้ที่ สี่พันเก้าสิบห้า แบบนี้ครับ เสร็จแล้วก็เอามาขับมอเตอร์ตามนี้เลยนะครับ เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาครับ ในกรณีที่หมุนซ้ายนะครับทำยังไงครับ หมุนซ้ายก็คือกำหนดให้ status นะครับ เป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ตามนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการนะครับ รับค่าจากจากจอยสติ๊กมานะครับ เดิมเนี่ยเป็น สี่ร้อยหกสิบ ไปยังศูนย์นะครับ ก็กลับให้เป็น ศูนย์ ถึง สี่ร้อยหกสิบ ก่อนครับ ด้วยสูตรนี้ครับ นี่ครับ กลับค่าจาก สี่ร้อยหกสิบ นะครับ มาเป็น ศูนย์ ถึง สี่ร้อยหกสิบ นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการ map ค่าให้อยู่ในช่วง ศูนย์ ถึง สี่พันเก้าสิบห้า นะครับ map ค่าดังกล่าวนะครับ ที่เราทำการกลับแล้วนะครับ จาก ศูนย์ ถึง สี่ร้อยหกสิบ เนี่ย เป็น ศูนย์ ถึง สี่พันเก้าสิบห้า เสร็จแล้วก็เอามาเก็บไว้ในตัวแปรตัว joy pos x ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาค่าดังกล่าวเนี่ยนะครับ มาใส่ใน motor speed นะครับ แล้วก็ทำการ ดักค่าไว้ด้วยครับ ในกรณีที่ speed มันเกิน สี่พันเก้าสิบห้า ทั้ง สอง ล้อนะครับ ก็ให้อั้นไว้ที่ สี่พันเก้าสิบห้า แบบนี้นะครับ แล้วก็เอามาสั่งขับมอเตอร์ซ้ายมอเตอร์ขวาแบบนี้ นะครับ อันนี้ก็คือ ตัวเขียนโปรแกรม ที่เราทำการเขียนโปรแกรมจาก การอธิบายในคลิปที่แล้วมาเป็นดังนี้นะครับ ก็จะได้ตามนี้ นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวโค้ดตัวนี้ผมทิ้งไว้ด้านล่างด้วยนะครับ ทุกท่านก็สามารถที่จะเอาไปพัฒนาต่อยอดได้นะครับเดี๋ยวผมทำการอัปโหลดอีกรอบแล้วกันนะครับ นี่นะครับ อัปโหลดโค้ดดังกล่าวนะครับ ให้ทุกท่านเห็นนะครับว่าไม่มี error นะครับ นี่นะครับ อัปโหลดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ตัวโปรแกรมอยู่ในตัว ไมโครคอนโทรลเลอร์ของผมแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะทำการนะครับ ขับ ตัวรถให้ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เคลื่อนที่ไปด้านหน้านะครับ อันนี้ก็จะถอยหลังนะครับ อันนี้ก็เลี้ยวซ้ายนะครับ อันนี้ก็เลี้ยวขวานะครับ ก็หมุนขวาก่อนนะครับ หมุนขวาก็จะเป็นกดสวิตช์ลงไปนะครับ แล้วก็ทำการโยกไปด้านขวานะครับ ไม่ติดนะครับ นี่นะครับ หมุนขวานะครับ ต่อไปนะครับ หมุนซ้ายนะครับ ก็กดสวิตช์ลงไปนะครับ แล้วก็หมุนไปด้านซ้าย โยกไปด้านซ้ายแบบนี้นะครับ มันก็จะทำการหมุนซ้ายเป็นแบบนี้นะครับ ก็ไปหน้าถอยหลังนะครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวานะครับ หมุนขวานะครับ แล้วก็หมุนซ้ายนะครับ ตามลำดับดังนี้เลยครับ ก็จะได้ตามนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น คลิปการทดลองของเรานะครับ ที่ทำการเขียนโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งคลิปตัวนี้ไว้ด้านล่างด้วยครับ ในลิงก์ด้านล่างครับ ทุกท่านก็สามารถไปตามดาวน์โหลดเอานะครับ แล้วก็เอาไปพัฒนาต่อได้ครับ เออผมลืมแจ้งอีกเรื่องหนึ่งครับ คลิปตัวนี้จริงๆแล้วผมไม่ได้เขียนเองนะครับ ผมไปเอามาจากเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะครับ เป็นของคุณลุง ผมจำ ชื่อว่าคุณลุงบิวนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตมินิมัลหน้าจอตรงนี้ก่อนนะครับ ชื่อน่าจะชื่อ Drone Robot มั้งครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ Drone Drone Bot Workshop นี่ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ คุณลุงคนนี้นะครับเขาชื่อบิวนะครับ ผมไปเอาโค้ด เอามา modify เอานะครับนะครับ ตั้งแต่คลิปที่ เก้า เป็นต้นมานะครับ ผมก็อ้างอิงจากคุณลุงคนนี้นะครับนะครับ แกก็ทำงานเกี่ยวกับ ไอ โอ ที Robot นะครับนะครับ งาน Embedded ต่างๆนะครับ ทุกท่านก็สามารถที่จะมาหาความรู้ได้จากตัวเว็บตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Drone Bot Workshop นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็เอามา modify เอานะครับ ปรับแต่งตามที่ผมต้องการนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ท่านสนุกกับตัว Smart Car ของท่านนะครับนะครับ ก็ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ